พาไปดูสำหรับสาวก FC FK FE ที่เป็นตัว RS นะครับ ลูกค้าหลายท่านมากที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจสินค้า OMD นะครับ ก็อยากจะได้ตัวชุด Blow Off นะฮะติดตั้งที่ต่างจังหวัด ซึ่งเขาเองไม่มีช่างแล้วก็ไม่มีคนติดตั้งนะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยแล้วกันว่า คุณก็สามารถติดตั้งเองได้ หรือหาช่างละแวกแถวนู้นติดตั้งเองก็ได้มามันมีอะไรบ้าง ตัวชุด Blow Off OMD ต้องบอกเลยว่า Blow Off OMD เนี่ยมี 2 แบบ มีงานเทียบและมีงานแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเทียบ เทียบคือ ตัว Blow Off เนี่ยเป็นงานเทียบนะครับ ถ้าเกิดงานแท้ก็จะดูดีกว่านี้นะฮะ อยู่ที่งบนะครับ อยู่ที่การใช้งานแล้วกันนะ แต่ความคงทนผมก็แนะนำว่าของแท้ทนกว่า แต่วันนี้อันนี้คือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ อยู่ราคา 7,500 บาทนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 สี มีสีเงิน สีแดง สีดำ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ ทั้งหมดแล้วจริงๆแล้วจะมีอยู่ประมาณ 3 ท่อนนะฮะ แต่ว่าเราสามารถเลือกใส่ได้ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่แค่ blow off ให้มีเสียงฟิวฟิวฟิวเฉยๆเนี่ย ก็ใส่แค่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ทุกอย่างกลับทรงเดิมติดตั้งเสร็จภายใน 1 ชั่วโมงนะครับผม มันจะเป็นเซตนี้ชุดนี้ นะครับ นี่เป็นท่านี้นะ ใส่อย่างนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวดูตอนวิธีการใส่แล้วกันนะครับ จะมีท่อนนี้ มีท่อนปลายนะครับ มีท่อนท่อกรองอากาศนะครับ แล้วก็ ชุดที่เป็นท่ออินเตอร์ นะก็จะเป็นเซ็ตถ้าเกิดว่าเป็นเซ็ตใหญ่อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับผมก็จะแล้วแต่ความชอบนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เตรียมพร้อมจะโมแรงม้าเพิ่มแต่งแรงก็ใส่ไปทั้งชุดอินเตอร์เลยนะครับของ OMD จริงๆก็มี ทั้ง City Hatchback นะครับแล้วก็ Civic FC FK FE นะครับผมที่หลักๆที่ร้านขายนะครับแต่ว่ามีของยี่ห้อมีของรุ่นอื่นอีกด้วยเหมือนกันนะก็บอกคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งแล้วกันแรกเริ่มเลยคุณถอดน็อตจากให้ดูภาพก่อนก็ได้อะมันจะอยู่ใต้นี้ซึ่งมาหน้าเครื่องเนี่ยคุณจะเห็นกรองอากาศตรงนี้ใช่ไหมกรองใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็มองทะลุเข้าไปเนี่ยจะเห็นท่ออินเตอร์นะครับเป็นท่อยางนี่ท่อยางอินเตอร์แบบนี้นะอยู่ข้างใต้สายไฟนี้นะครับจะอยู่ท่านี้ตั้งแต่แรกนะข้างในอยู่ข้างในนี้ ครับ
คือหัวนี้ต่อนี่
ใช่แล้ว จุดยึดของเขาก็จะเป็น อยู่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ นี่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้นะ ถอดน็อตออก2ตัวตรงนี้เป็นพวกชุดแมปนะครับ ชุดแมปนะก็ถอดตรงนี้ออกโบ๊ะออกมา ถอดน็อต2ตัวตรงนี้ ถอด เข็มขัดรัดที่หัวและท้ายนะครับหัวกระท้ายข้างหลัง นี่นะ เสียดายเมื่อกี้ไม่ทันได้นึกนะนึกช้าไปหน่อยเลยอาจจะไม่ละเอียดมากสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่าเพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพนะถ้าเกิดว่าใครเอาไปติดตั้งเองนะครับเอาออกมาปึ๊บสมมุติเราออกมาแล้วนะ ก็เตรียมในชุดนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะติดตั้งชุดนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องตัดในส่วนของท่อยางนิดเดียวนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัดยังไงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าข้อดีลืมพูดถึงข้อดีข้อเสียข้อดีของ blow off เนี่ยคือคลายเทอร์โบไม่ให้เทอร์โบย้อนกลับเข้าใบเทอร์โบเพื่อ save เทอร์โบ ใบเทอร์โบและแกนเทอร์โบไม่ให้เกิดการรุนนะครับถ้ารถที่แฟดกล่องมาเนี่ยตอนที่ใบมันตอนที่อากาศย้อนเข้ากับใบอ่ะต้องบอกว่ามันจะไม่ทน นะครับอันนี้คือ blow off เนี่ยมีหน้าที่คายอากาศออกนะครับไม่ให้ อากาศ เสียที่ย้อนกลับเข้าไปในใบของเทอร์โบแค่นั้นเองอันนี้คือมองง่ายๆนะคือผมอธิบายง่ายๆแล้วกันถ้าเกิดว่าเป็นศัพท์เทคนิคแบบทางการมันจะดูแบบ ฟังแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะนึกออกปะ <laughs> นะฮะก็แค่ประมาณนี้นะครับก็ save ใบเทอร์โบแล้วก็ save เทอร์โบของคุณนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ารถแรงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเพิ่ม boost ใช่ไหมเวลารถที่ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปแฟดกล่องอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นเครื่องเดิมอ่ะก็สามารถใส่ได้เช่นกันแต่ปัญหาเลยอีกหนึ่งปัญหาถ้าเกิดว่ารถที่ แฟดกล่องแล้วมาใส่ blow off ที่หลังเนี่ยบางทีแล้วอาจจะทำให้ตอนที่ blow off คลายอ่ะทำให้รถแบบรอบตกรอบฉุดลงได้เหมือนกันเพราะว่าอากาศแม่งไหลออกหมดนะครับแล้วก็ต้องตรวจเช็คดีๆในเรื่องของ อากาศที่เขาเรียกว่าอะไรอากาศในท่ออินเตอร์ว่ามีหลุดตรงไหนบ้างไหมหรือว่ามันมี leak ตรงไหนหรือเปล่าห้ามมีอากาศที่แบบออกจากตามท่อต่างๆเลยห้ามมีรอยรั่วพูดงี้ดีกว่าจะพูดให้งงทำไมวะห้ามมีรอยรั่ว
ก็รัดให้มันแน่นๆน่ะ
ห้ามมีรอยรั่วแค่นั้นเองนะครับก็ตรวจเช็คดีๆถ้าเกิดว่ามีรอยรั่ว boost อาจจะตกจากตอนแรก boost บาร์นึง boost อาจจะตกเหลือประมาณ 0.7 อะไรเงี้ยอันนี้แล้วก็สวิงอะไรเงี้ยนั่นแหละคือ boost รั่วนะครับกับถ้าเกิด boost ไหลก็สำหรับรถที่เป็น wastegate กระป๋องหรือ wastegate แยกละกันอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับรถใหม่ๆอ่ะนะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งแล้วกัน อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับจะเป็นท่อยางท่ออินเตอร์นะ blow off SQV ของ HKS นะครับแล้วก็สาย vacuum นะฮะ นี่ตัวปิด OMD แคมรัด4ตัว จบ ติดตั้งง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ทุกอย่างใช้กับท่าเดิมหมดอุปกรณ์ ก็จะนี่เลยตรงรุ่น นะครับตรงรุ่น ออกแบบมาให้ตรงรุ่นแล้วนะแล้วก็ นั่นแหละประมาณนี้เดี๋ยวรอดูดีกว่าใส่ ท่อยางด้านหลังเรียบร้อยนะครับที่ทาง OMD ให้มานั่นแหละนะ แล้วก็ ติดตั้งกำลังอยู่ในช่วงกำลังติดตั้ง ค่อยๆดูกันไปเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะฮะ ติดตั้งเสร็จแล้ว ต้องตัดท่อยางตัวนี้ออก นะ เพื่อจะสวมเข้าไป นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะใส่ สมมุติว่ากรณีวันหนึ่งจะทำกลับเดิม ต้องเบิกท่อยางอันนี้ใหม่ แต่ให้ติดไปเถอะเพราะว่ามันก็ <laughs> ไม่ได้มีผลไม่ได้เสียหายอะไรนะครับให้ติดไปเพิ่มมูลค่าทางรถมือสองด้วยก็ควรระวังนะครับในตอนช่วงที่ติดตั้งตัวชิ้นล่างเนี้ยและตอนที่กำลังจะตัดเนี่ยต้องระวังนะเพราะว่า บางทีแล้วคือเราต้องใส่ขั้นตอนที่1คือใส่อันนู้นก่อนเลยนะและนี่คือขั้นตอนที่2เราติดตั้งแคมรัดตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะรู้ระยะของตัวท่อนี้ที่เราจะต้องตัดนะครับ ก่อนตัดแนะนำว่าให้ตัดเกินขึ้นไปก่อน จะเยอะก็ไม่เป็นไรเพราะตอนสวมอาจจะสวม ยากง่ายมันอยู่ที่ตอนนี้แหละนะครับแล้วค่อยๆเล็มเอา นะ แต่ท่อก็นิ่มนะครับใช้กรรไกร อุตสาหกรรมอ่ะเขาเรียกว่ากรรไกรอะไรอ่ะหรือกรรไกรบ้านตัดได้ปะวะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกเนาะ
ต้องกรรไกรที่เป็นด้ามแดงอ่ะ
กรรไกรช่างอ่ะกรรไกรช่างอ่ะนะครับที่แหลมๆหน่อยอ่ะกรรไกรตัดผ้าอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เอากรรไกรนั้นตัดเอาเพราะว่ามันจะค่อนข้างคมกว่าแล้วก็ตัดแบบคือตัดทีเดียวฟับขาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นนี่ทุยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือพอติดตั้งตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย
นิ้วใช่ไหมพี่
มันจะมีในเรื่องของอุด blow off ตัวเก่าซึ่ง blow off ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ยหลังเทอร์โบนะครับอยู่ชิ้นล่างนะครับเป็นฝา จะมองเห็นไหม อยู่เงี้ย นี่มันเป็นฝาน็อต3ตัวนะครับ น็อต3ตัวเดี๋ยวรอดู คือเอาตัวเนี้ยไปใส่
ไอแผ่นสามเหลี่ยมมันนะพี่
แผ่นสามเหลี่ยมนี้ไปใส่แทนแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ดีนะมีโอลิงมาให้ด้วย นะครับ ถามว่ายากาวหน่อยไหมก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครมีกาวประเก็นก็ ทาบางๆบางๆหน่อยก็ได้นะครับก็ดี นั่นเอง เดี๋ยวรอดูตอนติดตั้ง ใส่ยากหน่อย ถ้าจะเอาให้มันง่ายเอา วาสลีน ทารอบๆนิดนึง นะครับ ถ้าใครซาดิสก็ ใช้น้ำลาย <laughs> ไม่แนะนำไม่แนะนำ
ติดเลทเลย
ประกอบ ฝั่งนู้นด้านนู้นเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ได้รื้อ intake ออกนะฮะแล้วก็ ปิดฝาในส่วนของเอา blow off เดิมออกแล้วก็ปิดฝา OMD ที่เมื่อกี้เราโชว์ให้ดูนะครับสามเหลี่ยมต่อมาประกอบทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็มาในส่วนของต่อท่อแว็กไปที่ blow off กันนะ จะอยู่ที่ หลัง นี่ข้างหลังตรงนี้นะครับมันจะมี2รูนะมีรูบนกับรูล่างนะครับ ให้ใช้เส้นที่เป็นรูล่างนะครับต่อเข้ามันจะเป็นตัว idle เนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ นี่ตัวนี้ต่อเข้าไปนะ ง่ายๆเดินสายดีๆเดี๋ยวเก็บสายให้มันเรียบร้อยปุ๊บแล้วเข้านู่นก็ถือว่าเสร็จแล้วเช็คลมนิดหน่อยว่ามีตรงไหนอะไรไงบ้างไหม เดี๋ยวเอาออกไปลองกัน เดี๋ยวออกไปลองกันนะครับเพราะว่า ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะดูความพร้อมว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเช็คลมรั่วว่ามีตรงไหนบ้างไหมเอามืออังๆดูหรือไม่ก็ เทพๆหน่อยก็ต้องเอาสายยางต่อหูฟัง <laughs> ตามยุคสมัยของ 90 เลยอันนั้นนะแม่งดีสุดแต่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดขับก็รู้อาการแล้ว เอารถไปลองกันเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมวูจิ้ววูจิ้วสำหรับ Honda Turbo ครับผมก็ใครที่สนใจสินค้า OMD Pro Dagger AZC สอบถามเราเข้ามาได้นะครับสำหรับรถใหม่ๆนะฮะก็เราก็มีบริการติดตั้งให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่ออินเตอร์ชุด kit ทั้งหลายท่อไอเสียของ Pro Dagger นะครับหรือท่อไอเสียของ AZC นะครับผมก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ จิ้ว <laughs> ก็ถ้าเกิดบูตติดก็เธอไอ blow off ก็ทำงานเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีผลเสียกับเครื่องยนต์นะแล้วก็ไม่มีผลเสีย ใดๆเลยเพราะทุกอย่างมัน plug and play นะครับผมติดตั้งง่ายมาก ในส่วนของ option Civic FE ก็ดีเนาะมันให้มาค่อนข้างที่จะ ล้ำสมัยเหมือนรถพวกยุโรปแล้วอ่ะแต่ว่า ดันกลับกลายเป็นตัวที่ ขายไม่ค่อยดี ช่วงแรกๆเหมือนจะฮือฮานะ FE เนี่ยแต่พอหลังๆมาดันขายได้ไม่นี่เท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละคือถ้าเกิดว่าเอา Honda Thailand เอาไอ้ตัว Hatchback มาที่เป็น FL อ่ะผมแม่งน่าจะถล่มทลายเหมือนตอน FK อ่ะ FC ตอนนั้นคนที่ซื้อ Civic FC อ่ะก็โดนสับขาหลอกนะช่วงแรกๆอ่ะตอนปี 2016 อ่ะไม่มีหรอกค่ะตัว5ประตูไม่มาหรอกค่ะ แซดแม่งมาอีก2ปีแม่งโผล่มาเลยครับผม FK จำได้เลยสะดวกสบายติดตั้งเสร็จภายใน1ชั่วโมงนะสำหรับต่างจังหวัดนะครับก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สินค้าอย่างที่บอกเลยสินค้า OMD นะครับหรือจะเป็น SSC หรือว่าจะเป็น Pro Dagger นะครับอันนี้คือแบรนด์ไทยทั้งหมดนะเผื่อว่าใครที่ทำตลาดอยู่ในเรื่องของ City Hatchback นะครับหรือว่า City GM นะครับ GL สิไม่ใช่ GM <laughs> โทษทีนะแล้วก็Civic FC FK FE นะครับผมก็ สอบถามสินค้ากันเข้ามาได้นะครับในส่วนของ พวกชุด Blow Off อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นพวกชุดอินเตอร์หรือ Blow Off หรืออัปเกรดเพื่อจะทำแรงในอนาคตนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ OMD ก็จะมีในเรื่องของ ชุด Oil Cooler ด้วยนะ oil เกียร์ oil น้ำมันเครื่องนะครับสามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ แผ่นใต้ท้องอีกด้วยเหมือนกันนะ เผื่อว่าใครที่สนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราก็ได้ครับ www.squadservicecenter.com นะครับเราก็จะมี category ของ OMD ของ AZC นะครับผมแล้วก็ Pro Dagger อยู่นะครับผมก็จะเป็น plug and play เลยนะครับในส่วนของ สินค้าคาร์บอนบ้างดีกว่าสำหรับรถใหม่ๆนะครับก็เราก็จะมีของ Monza นะครับผม SSC นะครับ SK Carbon นะครับนี่แหละก็เผื่อว่าใครที่เล่นรถใหม่ๆนะครับก็สอบถามเราเข้ามาได้นะฮะมีสินค้าบางชิ้นมีสต็อกเลยนะครับผม ในแต่ละรูปแบบรูปลักษณ์ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละกันว่าใครชอบสำนักไหนนะครับผมถ้า City Hatchback ของเราก็จะมีของ Squad อยู่แล้วเหมือนกันนะครับก็นั่นแหละเผื่อว่าลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างแก๊ปหลังอะไรเงี้ยใครที่อยากได้ทรงไหนก็ติดต่อเข้ามาเรามีหมดนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ทิ้งท้ายฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ถือว่ามารีวิวในการติดตั้ง วิธีการติดตั้งดีกว่าของ Blow Off OMD สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วอยากจะนำไปติดตั้งเองนะฮะก็นั่นแหละประมาณนี้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe พวกเรากันด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ